เรียนที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือการถอดบทเรียน ในในในทุกระดับชั้นตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก ครูสังคมจะเป็นแกนในการนำนักเรียนถอดบทเรียนเพื่อให้เกิดความเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง ซึ่งการถอดบทเรียนนั้นนักเรียนสามารถที่จะเอาสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนี่ออกมานะให้คนอื่นได้รู้ นะพอถอดออกมาแล้วก็จะเป็นตัวอย่างให้ให้นักเรียนคนอื่นได้รู้อย่างเช่น การใช้โทรศัพท์นะคะการรับประทานอาหาร ซึ่งจากการ ฝึกให้นักเรียนถอดบทเรียนตัวนี้ ความสำเร็จที่เกิดกับนักเรียนที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือนักเรียนมีนิสัยพอเพียงมากขึ้นอย่างเช่นการใช้โทรศัพท์เมื่อก่อนนี้ไม่เป็นเวล่ำเวลาอยากใช้ก็ใช้แต่ตอนนี้ก็จะเห็นนักเรียนใช้ ในเวลาที่ว่างที่พักที่อะไรที่ไม่ใช้ในในในชั่วโมงที่สอนนะคะเมื่อก่อนนี้ไม่รู้เวลาไหนเขาก็ใช้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการรับประทานอาหารในโรงอาหารที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือนักเรียนจะทานข้าวหมดจาน นะคะจากการถอดบทเรียนที่ว่าการรับประทานอาหารกลางวันเนี่ย ทำยังไงถึงจะได้คุ้มค่ามากที่สุดจะเลือกทานอาหารแบบไหนที่เขาถอดบทเรียนออกมาเนี่ย นะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ได้เห็นนะคะในเรื่องการฝึกทักษะในชีวิตอื่นๆต่างๆนะที่เป็นตัวอย่างหลากหลายมากขึ้น และ อันนี้ก็ทำให้เห็นชัดเจนที่สุดก็คือการรับประทานอาหารที่โรงอาหาร และอีกอันนึงก็คือการ การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ใช้เงินหรืองบประมาณน้อยลงเช่นกีฬาสี เมื่อก่อนนักเรียนจะฟุ้งเฟ้อมากสีหนึ่งเป็นแสนนะคะกว่าที่จะออกมาเป็นเป็นกีฬาสีแต่ละครั้ง จากการที่เรานำเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาในระยะ สี่ห้า ปีนี้ สีต่างๆจะลดลงเหลือเป็นหมื่นแค่หมื่น นะคะห้าสี ก็พยายามที่จะแข่งขันกันว่า จะใช้เงินน้อยแต่ว่าคุณภาพออกมาดีอย่างไร อันนี้คือเห็นได้ชัดเจนในในเรื่องของนักเรียนนะคะ จากการฝึกถอดบทเรียนที่ที่ให้รู้ถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะทำอะไรต้องคิดก่อนทำ พอประมาณก่อนเนี่ยค่ะ ดิฉันก็ขอนำเสนอในแค่นี้นะคะ
ไม่ไม่ต้องไปไกลหนูต่อเลยนะ
ขยายเครือข่ายอะไรนะใช่ไหมคะ ในฐานะที่เราเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ ในฐานะที่เป็นศูนย์นั้นก็ มีกิจกรรมที่ที่หลักๆที่สำคัญก็คือ การต้อนรับผู้มาศึกษาดูงานเพราะว่าที่โรงเรียนนั้นจะมีแหล่งเรียนรู้ อยู่หลายแหล่งนะตามบริบทของโรงเรียนของเราที่เป็นโรงเรียนที่มีพื้นที่จำกัด นะคะ สิ่งที่คิดทำตอนนี้ก็คือทำพื้นที่ในโรงเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่สุดเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้มาศึกษาดูงาน ที่ ใน ที่ผู้บริหาร
ไม่เป็นไร
ผู้บริหารได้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 ทำเนี่ยก็คือจุดหนึ่งก็คือบรรยากาศของโรงเรียนนะคะที่เอื้อต่อการเป็นศูนย์ก็คือ จัด บรรยากาศโรงเรียนให้ร่มรื่น นะให้ มีป้ายนิเทศนะป้ายนิเทศที่ชัดเจนพอเข้ามาหน้าหน้าประตูโรงเรียนก็จะมีห้องประชาสัมพันธ์แล้วก็มีป้ายนิเทศที่บอกบอกว่าศูนย์การเรียนรู้ของเรานั้นมีแหล่งเรียนรู้ที่ไหนบ้างที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้นะคะแล้ว จัดให้ศูนย์ ต่างๆที่โรงเรียนจะมีศูนย์อาเซียนศูนย์อะไรต่างๆมากมายศูนย์วัฒนธรรมนะคะก็จะจัดมาอยู่ในในในโซนเดียวกันเพื่อสะดวกในการที่ที่ผู้ศึกษาดูงานจะจะได้เข้ามาได้สะดวก และอีกอันนึงที่ที่เราทำในตอนนี้ในฐานะที่เป็นศูนย์ก็คือการออกไปให้ความรู้แก่โรงเรียนต่างๆตามที่เขาเชิญมาให้เป็นวิทยากรเขียนแผนการจัดการเรียนรู้นะคะก็จะออกไปตามวาระต่างๆที่เขาเชิญมานะก็ออกไป ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่ที่เราให้กับศูนย์ให้กับโรงเรียนอื่นๆก็คือ เรื่องของการเขียนแผนบูรณาการ ซึ่งครูบางโรงเรียนยังไม่เข้าใจ นะ และสิ่งที่ ทำก่อนที่จะเขียนแผนก็คือจะต้องถอดบทเรียนให้ได้ก่อน ครูถอดบทเรียนในการเรียนการสอนให้ได้ก่อน นะว่าจะสอนเรื่องนี้มัน ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามายังไง นะก่อนที่จะไปเขียนแผนจัดการเรียนรู้ และอีกอย่างอันนึงที่ทางเรียนทำก็คือการทำเอกสารนะคะเอกสารเผยแพร่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถอดบทเรียนการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้มีหลักวิธีการยังไงเราก็จะทำออกมาเป็นในรูปของแผ่นพับหรือไม่ก็ทำออกมาในรูปเล่มนะคะที่จะที่จะ แจกให้โรงเรียนต่างๆอันนี้คือสิ่งที่ที่ในทำในฐานะที่เป็นศูนย์ นะคะ ตอบคำถามอาจารย์สมพลแล้วยังคะ
ครับอาจารย์ช่วยบอกว่าจากบทเรียนนะเมื่อกี้บทเรียนในฐานะที่เรารับคนมาดูงาน
ค่ะ ค่ะ
เราได้บทเรียนอะไรบ้าง
บทเรียนที่ที่เรารับคนมาดูงานสิ่งที่ที่ได้ที่ได้วิเคราะห์ก็คือ โรงเรียนต่างๆเนี่ยที่เข้ามาขอความช่วยเหลือหรือว่ามาดูงานเนี่ย เขายัง ไม่เข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่ลึกซึ้ง ที่แท้จริง นะยัง บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับ ชีวิตประจำวันหรือว่าสิ่งที่ <coughs> ต้องใช้ในเรียนการเรียนการสอนยังไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องฝึกในการถอดบทเรียน ให้ได้ก่อน นะให้มีความรู้ในเรื่องหลักปรัชญาก่อนที่จะไปสู่การที่เขียนแผนได้ที่ถูกต้อง นะ การถอดบทเรียนนี่สำคัญ นะทุกเรื่องนะคะ แต่ดิฉันคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดจะต้องเริ่มที่นักเรียน ครูที่สอน <coughs> ครูที่สอนทุกวิชาโดยเฉพาะครูสังคมที่เป็นแกนหลักเนี่ยจะต้องฝึกให้นักเรียนในโรงเรียนทุกคนเนี่ยถอดบทเรียนได้ เพราะฉะนั้นการที่นักเรียนถอดบทเรียนได้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้การเรียนการสอนเศรษฐกิจพอเพียงนั้นบรรลุผล โรงเรียนของเราเนี่ยใช้โครงงานเป็นตัวเดินในการในการ นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาในโรงเรียน เพราะฉะนั้นการใช้โครงงานมันจะได้หลายอย่าง แก้ปัญหาการทำงานซ้ำซ้อนซึ่งมันไม่พอประมาณ และอีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อนักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ นักเรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียนนักเรียนมีทักษะ ในในการทำงานร่วมกัน นะคะอันนี้คือตัวเดินของโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ก็คือโครงงานค่ะ
เดี๋ยวนะผมมีคำถามร่วมของหลายหน่วยว่าเวลาเข้ามาดูงานเราเนี่ยโรงเรียนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจเศรษฐกิจพอเพียงถูกไหม
ค่ะยังไม่เข้าใจที่เข้าใจแต่ว่ายังไม่ลึกซึ้ง
อืมทีนี้ผมฝากคำถามไว้ว่าเรามีวิธีการยังไงที่จะทำให้เขาเข้าใจ นะ อย่างอะไรล่ะ กระชับและรวดเร็ว <laughs> นะ
อ๋อยัง
อันนี้ฝากโจทย์ไว้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะกลายเป็นโจทย์ของศูนย์ไปเรื่อยๆถูกไหม ก็จะมีคนมาดูงานมาดูงานแล้วก็ นะเพราะฉะนั้น ไอการเป็นศูนย์การที่เราพยายามทำความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกับผู้มางานของเรามันด้านหนึ่งเราน่าจะได้บทเรียน
คือคือเขาไม่สัมผัสเลยในบางโรงเรียนนะคะอย่างมาศึกษาดูงานในเรื่องอื่นแต่พอมาดู
อืม
ดูงานในห้องศูนย์เนี่ยเขาก็เกิดความอยากอยากจะเรียนรู้
ครับ
อ่าอยากจะเข้าใจมากขึ้นอย่างเรียนยกตัวอย่างเรียนหนึ่งนะคะทางทางทางจังหวัดชลบุรีเนี่ย เขามาศึกษาดูงานในในเรื่องที่จะทำเป็นโรงเรียนพระราชทาน บังเอิญว่าโรงเรียนได้โรงเรียนรางวัลพระราชทานปีห้าสี่ แต่มาดูห้องศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงก็อยากจะให้เราให้ความรู้ให้การอบรมให้นะซึ่งจะจัดที่วังน้ำเขียวในวันที่แปดที่เก้าเนี่ยค่ะ
อืม
นะอันนี้ก็เป็นเป็นงานอีกต่อมาที่เขาต้องการเพิ่มขึ้น นะ
ครับผมผมอยากอยากฝากคำถามว่าศูนย์แต่ละศูนย์มีพัฒนาการของการสื่อสารการสร้างความเข้าใจกับผู้มาดูงานนะ เพื่อให้เข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอย่างไรบ้างเนี่ยนะคืออย่างนี้พูดง่ายๆว่า
ค่ะ
ยิ่งคนมาดูงานเท่าไหร่เนี่ยนะเราน่ามีทักษะในการที่จะสื่อสารเศรษฐกิจพอเพียงได้มากขึ้นถูกไหมโดยพลิกแพลงวิธีพูดพลิกแพลงวิธี กิจกรรมอะไรต่างๆเพื่อให้เขาเข้าใจเนาะอันนี้ผมพูดเป็นแนวคิดไว้ก่อนเนาะ นะครับเพื่อให้พวกเราก็ได้ดูว่าจริงๆมันมีใช่ไหมในกระบวนการว่าถูกไหม
ค่ะ ค่ะอย่างอย่าง อย่างที่โรงเรียนเมื่อก่อนนี้ก็ดูดูก็อธิบายเฉยๆ
อ่า
แต่ตอนนี้พอมาดูเราเราเราให้เขาถอดบทเรียนให้ดูเลย
อืมอืม
ค่ะเอาเอาเอาแผ่นที่ทำเป็น อ่าสามห่วงสองเงื่อนให้ถอดเลยนะคะ
อืม อืมอืม
ให้ฝึกถอดตอนนั้นเลย
ต่อกับเรื่องอะไร
อ่าเรื่องอะไรก็ได้ที่เขาจะคิดเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเกี่ยวกับเรื่องการสอนค่ะ
กับชีวิตประจำวัน ครับ โอเคครับ